สวัสดีครับ มื้อนี้มาพอกับข่อยต้อยผ้าเสียบอีกครับผม มื้อนี้มาเฮ็ด ทอดกล้วยจ้า ชุบแป้งทอด นี่เด้อจ้า นี่เราก็มีเป็นขนมปัง ขนมปังไปได้หลาย คนอะไร ก็ตามด้วยแป้งครับผม
ไม่พองไม่ตวงอะไรเลยอ่ะ
ไม่ต้องตวงครับผมกะเอาครับผมให้กะเอา กะเอาเดี๋ยว เอาพวกคนบ่ให้มันเป็นก้อนนี่นะให้มันเลี้ยวๆนั่นนี่นะโอ้ยเราจะว่าจะได้ ไม่เข้าใจเลย
ต้องให้มันแหลวมากใช่ไหม
นี่ครับผมนี่ประมาณนี้ได้ครับผม พอ ฉันว่ามันใหญ่ผุดเนาะพาไปอีกจัก ใหญ่ผุดเลยเดี๋ยวจะกินคำใหญ่ๆติดคอได้นี่ พาเป็นชี้ชิ้นดีกว่า มันจังหน่อยดี มันจะกินง่าย ใช้มือนี่ก็มือก็ล้างแล้วเด้อครับผม
ไม่เชื่อหรอก
บ่เชื่อบ่ บ่เชื่อแล้วก็แล้ว
จับดาบเมื่อกี้
<laughs> บ่เชื่อก็แล้วเด้อครับผม กินเองครับผม นี่ไปกินน้ำข่อยก็กินเองคนเดียวนี่แหละครับผม
พาพาสี่ใบบักกะลายนะ
เอาใหญ่เนาะ กัน หน่วยหนึ่งมันใหญ่มันก็ต้อง ปลาเลยเนาะ กินบ่เบิดเด้อแบ่งไปคุณนายกินช่วย คุณนายถ้ากินเด้อเดี๋ยวสิทอดกล้วยไปเพื่อ กล้วยยังงอดีเด้อ เนี่ย ไอ้เสย นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป้งทอด มัน <laughs> จะอ่าจังสี่วะ
ไม่ทั้งนั้น คืออยู่
คืออะไร
คือติด
คือติดกล้วยอ่า โอเคโอเคพอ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  เอาลงเลย
เอาเอาสิคีบมายังจับมืออีกอ่ะมือจับอีก
เอามันบถนัดเนาะ ต้องใช้มือก่อนอันดับแรก ใช้ที่คีบรุด นี่ครับผม
เอออย่างงี้มันก็ต้องมาติดแป้งนะใช่ปะ เอออย่างงี้สิเออ ใส่อันนี้ผงแป้งเยอะเกิน เออคืออยู่ใส่สกีอย่างเงี้ย
ลืมข่าวลืมข่าว <laughs> ก็จะไม่คล่องมือเนาะ เป็นผู้ดีกับเขาก็ค่อยเป็นค่ะ ทอด อย่างนี้ ถึงจะคล่องมือ กรอบนอกนุ่มในนะคะ กล้วยของเรา ต้องกรอบนอกนุ่มในเท่านั้นเลยค่ะ พี่น้องเอ้ย โอเคสวย สวยมาก
ได้แล้ว เห็นไหมคะ สวยไหม สีสวยค่ะ กรอบค่ะ นุ่มใน
ร้อยครับผม นี่ครับ มาใส่จานเลย น่ากินป่ะครับผม อืม หวาน อร่อย พอดี โอเค นี่เราก็ทอดเสร็จเป็น เรียบร้อยครับผม นี่น่ากินไหมล่ะครับผม อ่ะลองชิมดูค่ะ ลองชิมดู อร่อยไหมคะ ฝีมือเจ้าของค่ะ <laughs> คนชิมด้วยครับผม อืม
อร่อย
เป็นยังไงคะ
กรอบ หอมมากเลยค่ะกล้วยหอม
กล้วยอะไรก็ทำได้เนาะ
กล้วยอะไรก็ทำได้ค่ะ
ขอให้ อร่อย โอเค โอ้ใหญ่เหมือนหน้าคนเลย <laughs>
หอม
โอ้โห กินได้ครับผม นี่ เดี๋ยวสำนีครับ แบ่งครับนี้เดี๋ยว มาเบิ่งครับมันกรอบสำได้ กรอบ หวานของกล้วยครับผม บ่ต้องปรุงหยังเพิ่มครับ ส่ำนี้ก็อร่อยแล้ว แซ่บแล้วครับ ครับผม สุดยอด มันสิกรอบ ได้รสชาตินุ่มของกล้วยหอม ของกล้วยหอมครับ หวาน บ่ต้องบ่ต้องใส่น้ำตาลครับ อันนี้ที่ข้อยเฮ็ดเอากล้วยง่อมมาเฮ็ดแล้วครับผม มันจังหวานแห้ง ถ้าผู้ใดอันนี้บ่อยากหวานแห้งก็เอาส่ำพอดีกำลังสุกครับผม จังบ่หวานปานใด ไปเห็นกล้วยมันว่างซื่อๆครับผม บ่มีไผกินมัน ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นเมนูกล้วยทอดครับผม ทอดใส่กับเกล็ด เกล็ดขนมปัง หอม อร่อยครับผม สุดยอด อืม กินอารมณ์คล้ายๆกับ อ่า ข้าวเม่า รสชาติเดียวกันครับ กับข้าวเม่า กรอบ มีความหอมของกล้วย กินแล้วฟิน ความอ้วน บ่ต้องถามหาครับผม เดี๋ยวชิ้นสุดท้ายครับผม ต้าว หมด บ่มีหยังหลาย เอาแค่เกล็ดขนมปัง กับแป้งหน่อยนึง ใส่น้ำเย็นจัด แล้วก็คลุกเกล็ดขนมปังทอดครับผม ส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว โอเคเนาะท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ๆเด้อครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ